เอาละค่ะ วันนี้นะคะ มุกก็จะมาชิมผล Tayberry แล้วนะคะ มุกว่าน้องสุกได้ที่แล้วนะคะ ค่อนข้างสีเข้มแล้วนะคะเนี่ย ลองดู ลองชิมดูนะ อุ๊ย หลุดง่ายนะเนี่ย อุ๊ย เขาเป็นแบบนี้นะ ขั้วข้างในเขาเป็นแบบนี้นะคะ อุ๊ย ฉ่ำน้ำมากๆ นี่ โอ้โห ลักษณะภายนอกเขานะคะ เหมือนแบล็คเบอร์รี่มากเลยนะ แต่สีนะราสเบอร์รี่สุดๆเลย ชิมแล้วนะคะ จะบอกว่าชอบอะไรมากกว่าเนี่ย เอาพูดตรงๆนะ ชอบ Tayberry มากกว่า Tayberry เขามีความฉ่ำน้ำไม่กระด้างอ่ะ แบบมันไม่แห้ง แล้วมันรสแบบเข้มข้น มันหอม รอที่จะชิมต่อไปแล้วนะคะเนี่ย อันนี้คือผลอันต่อไปนะคะ